รีวิวห้องพักเขื่อนท่าทุ่งนานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนท่าทุ่งนา จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเป็นเขื่อนที่อยู่ก่อนถึงเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ถ้าวิ่งมาจากตัวเมืองกาญ วันนี้เรามาปฏิบัติงานกันอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องพักกันว่าห้องพักจะสวยงามขนาดไหนครับ กับเขื่อนท่าทุ่งนาครับผม ก็จะมีเป็นบ้านพักที่เป็นแบบเป็นหลังก็มีนะครับ แบบนี้ หนุนยาวไปเต็มเลยนะครับ แล้วก็ที่จะเป็นในรูปแบบของแฟลตก็มีนะครับ ได้ห้องเบอร์สามสามศูนย์เก้าครับ ข้างล่างก็มีฟิตเนสด้วยนะครับ มีโต๊ะปิงปอง มีฟิตเนสเอาไว้บริการด้วย มีสนามบาสนะครับ มีสนามฟุตซอล สามสามศูนย์เก้า สำหรับผู้ที่มาพักผ่อนหรือว่ามาฝึกอบรม ของทางหน่วยงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะมาพักบริเวณแฟลตบริเวณตึกอย่างนี้ครับ เดี๋ยวไปดูภายในห้องกันว่ามันจะสวยขนาดไหน ผมเคยมาพักที่นี่ สองสาม ครั้งแล้วตอนที่มาฝึกอบรมนะครับ สามสามศูนย์เก้า นี่ห้องนี้ นี่ น่าจะเป็นวิวทาง แม่น้ำด้วยครับ ว้าว นี่ภายในห้องครับ ใช้คีย์การ์ดเสียบลงไป ปึ๊บ เปิดแอร์ก่อนเลย นี่ครับ ภายในห้องนี้ก็จะมีเตียงคู่เนาะ สองเตียง จัดผ้าไว้อย่างสวยงามมากนะครับ มีผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวนะครับ มีสองเตียง มีตู้เสื้อผ้า เปิดไงวะ ว้าว นี่ มีตะกร้าผ้าด้วย มีร่มด้วย มีหมอนสำรองอีกใบหนึ่งนะครับ นี่ ว้าว อันนี้เป็นวิวระเบียงนะครับ เปิดเปิดออกมา อันนี้เป็นวิวบริเวณหลังห้องเรานะครับ สวยงามเลย อันนี้เป็นแม่น้ำที่ออกมาจากทางเขื่อนท่าทุ่งนานะครับ วิวฝั่งนู้นก็จะเป็นทิวภูเขา พาไปดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำ ว้าว ห้องน้ำใหญ่โตมาก มีผ้าเช็ดเท้าอยู่นี่ มีสบู่ มีหมวกคลุมอาบน้ำ กระดาษทิชชู่ เครื่องทำน้ำอุ่น มีโต๊ะเครื่องแป้ง โอ้โห อันนี้สำหรับเอาไว้นั่งทำงาน โต๊ะเครื่องแป้งอะไรพวกนี้ครับ โอ้ย เก้าอี้ รวมๆแล้วถือว่าโอเคมากครับ สำหรับท่านใดที่จะมาเที่ยวหรือว่ามาพักผ่อนนะครับ เขื่อนท่าทุ่งนาก็เป็นอีกเขื่อนหนึ่งที่สวยแล้วก็มีห้องพักที่โอเคเลยทีเดียวสำหรับผมรู้สึกว่าโอเคมากเลย ห้องสะอาดทุกอย่างดูดีมากครับ โอเคสำหรับใครที่จะมาเที่ยวก็อย่าลืมนะครับ ที่นี่เขื่อนท่าทุ่งนาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ